เอ้า มาคันเดียวครับ ไปไหนอ่ะ
นะดู ก็ได้บางมุมเนี่ย
นี่ครับเราก็มาอยู่กับเสี่ยแบงค์ สายจกซูมิโตโม เรามาอยู่โซนบุคคลชัยครับงานใกล้จะจบแล้วครับเสี่ยแบงค์ เดี๋ยวเขาก็จะย้ายไป แถวไหนยังไม่รู้ครับ นี่เลยเจ้าไปแดง เอส เอช หนึ่งสามศูนย์ครับ ซูมิโตโม เท่าแก่ขับเองครับ อันนี้ทำโคกหนองนา นี่ทำทางก่อน รถก็มีอยู่คันเดียว ล็อกกี้ครับ โอ้ยขับเองอย่างนี้สุดยอดนะ เท่าแก่ขับเอง ไม่มีคำว่า พัง <laughs> เพราะเขารู้ อาการของรถหมด ทุกอย่างไม่ว่ารถ มีอาการแบบไหนเขาจะรู้หมดเลย นี่ครับเสี่ยแบงค์ครับ ทำงานสุดยอด อันนี้ช่วงเก็บงานครับ ตรงนี้อยู่เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วเอ้ย <laughs> เห็นไหม เสี่ยแบงค์เจ้า อยู่ใกล้ไม่ได้เหมือนกันเจ้าซูมิโตโม่คันนี้ มันห้าว <laughs> นี่ครับทาง ไม่เอารถไถมาเก็บอย่า หรือว่ารถไถเก็บมันลำบาก เอาไม้ไมโครปัดๆแบบนี้แหละ อยู่โซนนครชัยครับ เป็นวัยรุ่นสร้างตัว เป็นรถของตัวเองซื้อมาเองขับเองครับ เทเลอร์ เช่าเขา ถ้าลงงานก็ลงเป็นเดือนแหละครับทำทำโคกหนองนา ก็นานๆจะย้ายครั้งหนึ่งก็ ไม่เป็นไรไม่เสียหาย อากาศร้อนอีกแล้วครับเมื่อวานฝน น่าจะตกเลยแต่ไม่ตกครับ รถใหม่ๆอย่างนี้สุดยอดเลยครับ เสียงนิ่ม ปุงกีไม่มีสั่นคลอนให้ได้ยิน ทำไปเรื่อยครับ คันเดียว รถหกล้อก็มาคันเดียวยังไม่ได้ตักใส่หกล้อดั้มหรอก อันนี้แต่ง slope ไปก่อนครับ จนไปถึง ฝั่งทางโน้น ส่วนรองเท้าเขาก็เก็บไว้ข้างนอกนะ เห็นไหม แขวนไว้ ตรงราวด้านหน้าตรงกระจกนาซาครับ จึ๊บ <laughs> เก็บจนถึงนู่นแหละ จนถึง ฝั่งหกล้อฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวเราจะไปรออยู่ฝั่งหกล้อฝั่งทางโน้นครับ เดี๋ยวเขาจะตักใส่รถดัม ตรงนี้ได้ดูหมดแล้ว น่าจะโอเค ทำงาน สุดยอด ซื้อมาขับเองครับ ดูเขาทำ <laughs> เมม มาหาเสี่ยแบงค์ครับ ดูดูเสี่ยแบงค์สวัสดีครับ
ว่าไงครับ ไปไหนมาไหนเนี่ย
โอ้ มาเล่นเฉยๆ
นะ
อันนี้ไม่แค่ออกบ่
ยังไม่มีเวลาเลย
ยังไม่มีเวลาบ่ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งานหลายไหม
งานอะไร ดูแอร์เย็นฉ่ำเลย
ไหนว่าจะเสร็จแล้ว เสร็จอะไรทำ
เดี๋ยวให้เสี่ยแบงค์ยก สูงๆครับ ท่าขาย
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวตามมาหายน้ำเด้อ
แหม โอ้ สวยครับ ท่าขายเลยนะ อันนี้ โอเคครับ น่าเห็นไหม เสี่ยแบงค์สายจกสมิธโม ฝากติดตามด้วยครับ ช่องนี้
ช่องนี้คนดูเยอะ
คนดู
อันนี้เปิดสร้างรายได้เปิดยังไง
คนดูเยอะใช่ไหม คนดูเยอะครับ ช่องนี้
เปิดสร้างรายได้เปิด
ช่องเสี่ยแบงค์